สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องหยกกินแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องหยกมีเมนูสาคูไส้หมูนะคะ คือแม่น้องหยกไปธุระนะคะ ก็เลยเจอร้านประจำนะเขาขายก็เลยซื้อมา กะว่าจะมาทานให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวมาทานกับแม่น้องหยกนะคะ ผักก็มีผักชีนะคะ แล้วก็โหระพาแล้วก็แตงกวานะคะ มีลูกโดดด้วยค่ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ อร่อย คำใหญ่ๆเลยค่ะ แม่น้องหยกซื้อมา3กล่องนะคะ ร้านนี้เขาตั้งอยู่ หน้าอนามัยบ้านหัวเสือนะคะ ผักชีสวยมากเลย มาจ้า กินด้วยกันนะคะ ไส้เราทำอร่อยมากค่ะ ไส้หมูว่าหอม หอมน้ำตาล น้ำตาลอะไรสักอย่าง หอมหอม พริกใหญ่มาก อร่อยมากค่ะทุกคน ลูกโดด ตอนเช้าๆอากาศร้อนนะคะ พอตอนเย็นก็เริ่มฝนตก พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ฟ้ามืดมาแล้วทุกคน บอกแล้วว่าฝนจะตก แดดออกแล้วว่าฝนก็ตกเหมือนเดิม โดด ผักชี ไส้เขาอร่อยมาก ใส่อะไรไม่รู้ ไส้หมูอะไรแต่ว่าเขาปรุงใส่อะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าอร่อย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน แม่น้องหยกอิ่มมากเลยค่ะ ทั้งสาคูทั้งผักนะคะ ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ